สวัสดีค่ะ มาทักทายกันวันเสาร์นะจ๊ะเหมือนเดิมต่อด้วย มารีวิวสินค้าตัวที่กำลังยอดฮิตที่แม่ค้าใช้นะ แล้วก็เอามาสินค้ายอดฮิตก่อนเลยละกันอันดับแรก นี่เลยครีมพริกผึ้งตอนนี้กำลังมาแรงเลยนะจ๊ะในหมู่ดาราตัวนี้ครีมพริกผึ้ง ใช้เป็นครีมบำรุงนะคะทั้งกลางวันและกลางคืนตัวนี้ ตอนนี้ที่ร้านมีโปรโมชั่นนะคะ ปกติเขาจะขายกันอยู่ 1,200 ถึง 1,500แต่ตอนนี้ร้านเปิดโปรโมชั่นถึงเดือน กันยายนนี้ก็จะ ขายอยู่กล่องแรกชิ้นแรกชิ้นเดียวก็ให้ในราคา 900 บาท คือถูกมาก ถูกกว่าที่อื่น ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมขายถูกและรับประกันว่าเป็นของแท้ชัวร์ ซิ่งขายเป็นราคาส่งนะคะ เพราะที่ร้านจะเน้นขายส่งซะมากกว่าของแท้ชัวร์ก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะลงไลน์แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้ในคลิปนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่กำลังมาแรง คืออันนี้สบู่ไข่ขาวสำหรับสิวเซียนจะเป็นตัวนี้ สบู่กับสครับไข่ขาวนะจ๊ะ ชุดละ100 บาทที่ร้านขายสามารถสั่งซื้อกันได้นะคะ มีสบู่กับสครับก็จะเป็นพวกสิวเซียนตามพวกนี้มันก็จะขัดแล้วก็ทำความสะอาดได้ล้ำลึกได้ดีด้วยผิวหน้าจะได้ดูเนียนๆเรียบๆตามด้วยอันนี้เลยมาร์กหน้าตอนนี้มาร์กหน้าตัวนี้ใช้ดีมาก อันนี้รับรอง เพราะว่าตัวนี้มันจะอ่อนโยนได้เยอะ แล้วก็มีคอลลาเจนให้ด้วยเป็นมาร์กนะจ๊ะ ตัวนี้ ใช้แค่อาทิตย์ละ2 ครั้งก็พอเวลาเราใช้มา คิสสกินแคร์ตอนนี้ใช้ดีลูกค้าเป็นคนมาแนะนำก็เลยเอามาขายด้วยนะจ๊ะไม่แพง แล้วก็ ใครตอนนี้ที่ตามหาอาหารเสริมที่ไม่ใช่แบบน้ำเป็นแบบเม็ดแนะนำตัวนี้เลย คอลลาเจน โลซิน่าถามว่ากินดีไหมซึ่งว่ากินดีแล้วก็มีลูกค้าที่กินอยู่อ่ะและเขากินไปได้กระปุกเดียวมาที่ร้าน เชื่อว่าสัมผัสผิวเขาคือผิวเขาเนียนมากแบบลื่นอ่ะผิวลื่นเหมือนทับแป้งไว้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ซื้อมากินเองก็จะกินอยู่ตัวนี้นะจ๊ะช่วยให้หน้าใสด้วยแล้วก็แบบว่าคอลลาเจนตัวนี้จะเป็นคอลลาเจนยอดฮิตในหมู่ คุณชาย ทั้งหลายก็จะคิดกินกันนะคะผู้ชายก็คิดดูเองละกันว่าผู้ชายเขาผิวกร้านกว่าเราอ่ะเขากินแล้วเขาผิวยังเนียนใสได้แล้วผู้หญิงอ่ะผิวบางกว่าผู้ชายบอกบางกว่าผู้ชายเห็นผลง่ายกว่าแล้วก็มีอย.ด้วย มีอย.ด้วย ตัวนี้อาจจะหาซื้อยากกันนิดนึงแต่สามารถสั่งที่ร้านได้นะจ๊ะมีขายนะคะ ขายในราคาที่ถูกด้วยไม่แพงด้วยกินดีมากเขาบอกเพราะว่าซิ่งเป็นคนหนึ่งกินคอลลาเจนทุกยี่ห้ออ้วนหมด ไม่รู้เป็นอะไรว่ากินคอลลาเจนแล้วทำไมถึงอ้วนก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบเม็ดเราละกันแล้วก็จะมีสินค้าอีกตัวหนึ่งที่ซิ่งอยากจะนำเสนอจะซื้ออันนี้ซื้อมาใช้เองก็คือตัวนี้เลย น้ำแร่ของปริมจริงๆตอนนี้น้ำแร่ฮิตๆอยู่ก็จะมีอยู่ โอกุม่าของไวมีใช่ไหมแต่ว่าพวกนั้นลองใช้หมดแล้วก็อยากลองใช้ของปิมมั่งของปิมมันจะเหมาะสำหรับคนที่ หน้าแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยคือหน้าตัวเองก็ไม่ได้แพ้ง่ายหรอกแต่ว่าซิ่งอ่ะเป็นคนไม่บำรุงอะไรกลางวันอยู่แล้วจะเน้นกันแดดสังเกตครีมชุดที่ร้านซิ่งจะมีเซรั่มกับกันแดด แค่นั้นเพราะว่าการบำรุงกลางวันอ่ะบางทีมันไม่จำเป็นไงมันต้องปกป้องเสียมากกว่าบำรุงเพราะว่าเรา ต้องปกป้องแสงแดดเพราะแสงแดดเนี้ยมันจะเป็นตัวทำลายผิวเราได้ สุดๆอ่ะก็ใช้เป็นบำรุงด้วยน้ำใช้อะไรใช้บำรุงอ่ะใช้ได้แต่อาจแนะนำเป็นพวกเซรั่มหรือพวกน้ำแร่อะไรเงี้ยที่มันบำรุงแล้วซึมไปเลยไม่แบบว่ามันเหนียวเหนอะหนะหน้าบางคนใช้ครีมบำรุงหน้าอย่างเงี้ย พอเจอแดดครีมละลายเป็นคราบอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วกลายเป็นสิวขึ้นจากที่แบบอยากให้หน้าขาวกลายเป็นเราต้องมาหน้าคล้ำอ่ะ เป็นคราบเป็นสิวอีกโอ แนะนำใช้เซรั่มกับกันแดดเพราะว่าที่ร้านซิ่งจะเปิดให้ลูกค้าแบบนี้เลยเป็นแบบกันแดดพร้อมบำรุงอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคได้นะ ก็เลยมีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งคือน้ำแร่อันนี้จะมาใช้เองนะจ๊ะอยากใช้มากเป็นน้ำแร่ผสมวิตามินซีก็เลยอยากลองใช้ดูก็ วันนี้ก็มารีวิวสินค้าให้ดูกันนะอันนี้เอากลับมาบ้านก็เลย มาทำ Socialcam ให้ดู พิษผึ้ง มาร์คนี่คอลลาเจน ก็สนใจตัวไหนจริงๆของมีเยอะซึ่งก็จะค่อยมา present เรื่อยๆละกันนะจ๊ะใครสนใจก็สามารถเข้าไป Facebook ถ้าเป็นแฟนเพจจะชื่อ Facebook Don't Stop Beauty Lady นะจ๊ะเป็นรูปปากสัญลักษณ์ที่ร้านจะเป็นรูปปากนะจ๊ะ ส่วนใครที่ชอบเข้าไปFacebook ส่วนตัวเลยก็ได้ซิ่งบิชช็อป search ไปเลยซิ่งบิชช็อปเจอแน่นอนก็จะมีสินค้าหลากหลายแบรนด์เกือบทุกยี่ห้อนะจ๊ะ หรือเข้าไปในเว็บไซต์แต่เว็บไซต์ตอนนี้ไม่อยากแนะนำอ่ะเพราะว่าเว็บไซต์ตอนนี้ซิ่งลงของที่ร้านเป็นที่เป็นแบรนด์ตัวเองอยู่แบรนด์รูปปากแบบนี้ ยังไม่ได้ลงสินค้าแบรนด์อื่นๆไงยังไม่มีเวลาแต่ถ้า Facebook ส่วนตัวมันก็จะมีอยู่ Facebook ส่วนตัวก็จะเป็นอย่างนี้ดูได้ค่ะสัญลักษณ์โลโก้รูปร่างของเราคือรูปปากนะจ๊ะอันนี้ครีมแอปเปิลโลชั่นบำรุงผิวพร้อมกันแดดใช้ทั้งกลางวัน อันนี้หอมมากก็ตามนั้นนะจ๊ะเดี๋ยวจะลงไลน์แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้ก็ฝากร้านไว้ด้วยนะจ๊ะ www.bitchyitem.com ชื่อมันอาจจะฟังแล้วแบบ ปะแล่มปะแล่มหูแต่แบบว่าอันนะมันไม่ซ้ำไม่เหมือนใครดีชอบแล้วแบบมันออกแบบ คอนเซปต์เราเป็น ประมาณแบบผู้หญิงแบบเปรี้ยวอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแหล่ๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะยังไงก็ ไปอุดหนุนกันได้สั่งซื้อทางไปรษณีย์ก็จัดส่งให้อย่างรวดเร็วนะคะสั่งวันนี้โอนวันนี้ ส่งพรุ่งนี้ให้เลย ก็ฝากพิษพึ่งตัวนี้เขากำลังฮิตกันมากนี่ก็เป็นอีกกล่องหนึ่งที่ลูกค้าไอ้แม่ค้าจะเอากลับมาใช้ ยังไงฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ ว่า ไปเจอสบู่มะเขือเทศมา ตัวนี้ไม่ใช่สบู่ส้มนะเพราะว่าถ้าส้มจะเป็นตัวนี้ สีมันไม่เหมือนกัน อันนี้สบู่ส้มกับสบู่มะเขือเทศมันจะต่างกันเดี๋ยวเอาให้ดู นี่ข้างบนมะเขือเทศข้างล่างส้ม เพราะถ้าถืออันเดียวเดี๋ยวจะไม่รู้เดี๋ยวจะติดสติกเกอร์นะจ๊ะทำสติกเกอร์อยู่ก็จะทำชุดหน้ามะเขือเทศขาวอมชมพู คือตอนนี้หน้ามันขาวใสอะไรดีอยู่แล้วแม่ค้าอยากได้ชุดบำรุงของตัวเองให้เป็นขาวอมชมพูมีเม็ดเลือดฝาดเดี๋ยวมาติดตามชุดนี้กันนะจ๊ะเพราะเดี๋ยวขอลองใช้ก่อนว่ามันเป็นยังไงแต่สบู่อ่ะเดี๋ยวจะเอาไปขายเพราะสบู่มันโอเคใช้ดีแม่ค้าเอามาลองแล้ว เดี๋ยวจะติดโลโก้ร้านสติกเกอร์ร้านทำอยู่นะจ๊ะโอเคไปแล้วมาทักทายกันวันเสาร์นะจ๊ะทุกเสาร์เราก็จะมีนัดมาเจอกันทางนี้อาจจะยาวไปหน่อยคลิปโอเคไปแล้วบ๊ายบายมันยาวเกิน